ครับสวัสดีใกล้ๆเที่ยงครับผม มาพบ หลังที่สองนะครับ
ตากล้องมา
นะครับย้ายนะครับอยู่ในต้นกระถินลง ปลายดอยนะครับปลายเขาตายนะครับแล้วปลายตายครับเราเรียกว่าภาษาใต้คือปลายดอย
แสดงว่าดาโมยังไม่เลยนี่ปลายดอยนะแต่ว่าโอ้
ของเรานี่คือปลายมันตายนะครับปลายมันแต่ว่าตอนหลังมันยังสดเยอะเลยนะครับนั่นครับรังมันไม่เล็กเท่าไหร่นะครับประมาณครึ่งวาได้
ปลายโถเลย
อันนี้เรามากันเซคนนะครับ อันนี้เซียน อันนี้พลานกับมองเราก็มานะครับอันนี้พลานดำยีตีครับ พลานกับมองเรามาแล้วครับเราเริ่มไม่ต้องทำนะครับวันนี้
มีใบนี่ก็ไป
นะครับมีหยันหยันนะครับ
ใบนะใบนะใบลำปิง
อยู่ในปลาสเม็ดเล็กนะครับมีคมบางด้วยเกลือของเราก็คือเน้นปลาโผล่เป็นหลักนะครับ เป็นพลูนะครับปลาพลู แต่ว่ามีน้ำขังมาจะรอดหรือเปล่าปลาเดี๋ยวคล้ายๆปลาดิบชื่นนะครับ นะครับเพิ่งได้ตอนสูงอยู่ประมาณ6 เมตรได้นะครับรังนี้
ไหนบอกนะพอดนี่ตอนนี้
ตากล้องจิตท้ายเยอะแท้ๆนี่นะครับแต่ก็จะไม่กล้าไปแก้จีรังนี้ เพราะว่าเข้าไปแก้ไม่มีโอกาสที่ท้ายได้งามๆนะครับเราต้องท้ายไกลๆนิดนึงครับ
ไทยงามเลย
แรงเทกันนะครับนั่นครับรังสวยๆนะครับ นะครับ
แม่บร่อง
สวยนะครับรังไหนแต่เขายกเทแจ้งๆนะครับแต่อยู่ในปลาปลูนะครับ นะครับ ใครเนี่ยเข้ามาไม่ก็เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากก็ติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ
แล้วว่าหัวน้ำหวานยาว
คนที่ว่าติดตามเยอะแล้วก็ขอบคุณมากนะครับเข้ามาชมเรื่อยๆนะครับเรา จะมีคลิปอะไรเรื่อยๆนะครับช่วงนี้พอเพิ่งเริ่มลงมาลงมากนะครับบ้านเรา จะลงต่ำๆจะมากนะครับช่วงนี้เพราะว่าลมจะแรงฝนตกนะครับก็จะลงเป็นป้าในปลาปลูนะครับปลูจริงๆนะครับในตอนสมัทเพนนะครับ นั่นครับ
เดี๋ยวเอาไปเช็ค
เป็นต้นสมัทนะครับป่าพุสเม็ดนะ
โอ้โหเอาเช็ค
เข่งก็เข่ง
โอ้โห
ครับเดี๋ยวเราก็ขอชมตอนขึ้นตีอีกทีนะครับ
เช็ค
ครับ
มา
ตอนนี้พรานดำแล้ว มีข้าไปตีเลยนะครับพรานดำเราข่าวไปแล้วนะครับ นะครับ พรานเราข่าวไปแล้วนะครับ นะครับผมไม่ท้ายครับผมจะท้ายฐานนี้นะครับผม พรานเราข่าวไปอยู่ใต้นะครับ พรานเราจะขึ้นพ้องฐานโนโคนนะครับและรังอยู่บนนะครับ คลิปนี้จะนานนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาขึ้นแป๊บนึง พอเป็นร็อกนะครับโคนมันจะร็อก นะครับพลาดไปแล้วเมื่อกี้ก็ได้ครับ นะครับ นะครับผมไม่แลตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับรังเขา นั่นครับ นั่นสวยเลยรัง สวยนะครับ ไม่นี่เขาตา ครับ พรานเราจุดไอ้นั่นก็เราไปชมตรงนู้นก็นะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้ามานะครับ เรามาโยเตะเดี่ยวนะครับ นี่ครับเราจะ ถ่ายได้ดีว่านะครับ ตอนนี้พลานเราเริ่มขึ้นแล้วนะครับ <coughs> เห็นว่าตอนโอ๊บพอรอบเลยครับพลานเราว่า นั่นครับพลานเราขึ้นด้านล่างนะครับนั่นตอนหลังยบนนะครับ ขึ้นอย่างนิดนึงนะครับพอมีจัน เรียกอะไรนะก็ตอนลำเทงนะครับยันบ้านเราเรียกลำเทงนะครับ นะครับหลังนี้นั่นครับ นะครับโอ้ รังพอสวยนะครับหลกโอ้หัวน้ำหวานนะครับ สูบอะไรหัวน้ำหวานนะครับ นั่นครับหัวน้ำหวานป่องดี
บอกแล้วว่าน้ำหวานยาว
อ๋อหัวน้ำหวานยาวนะครับปลาน้ำหวานนะครับปลาเราเยอะบนนะครับ โหลกพอมีนิดน้อยนะครับ
มันพุกแต่เราเนาะ
อยู่ในตอนกิ้งพุกนะครับผม หัวน้ำหวานพอทำนะนะปลาเราเยอะบนนะครับ นะครับพลานเราตียบนนะครับเดี๋ยวจากกล้องเวลาแสงก็มองอยู่พักนึงนะครับขอไปแต่ นะครับแล้วพลานเราค่อยๆเอาแบบใจเย็นนะหัวน้ำหวานที่เห็นป่องเลย ออกสีน้ำตาลน้อยนะคือหัวน้ำหวานนะครับ เรามองแต่อื่นมันจะสีขาวมันจะเห็นสีน้ำตาลนั่นคือ น้ำตาลไอ้ น้ำผึ้งรวงนะครับผม นะครับพลานเรากำลังตีเอาพลานไปทำให้ใจเย็นๆนะครับ โหลกเขามีนิดเดียวครับลังนึง นั่นแหละพลานนั้นนะครับ
เอ้ย
เดี๋ยวถ้าไอ้ซูมอะไรมาอีกเลยครับ นั่นครับหัวน้ำหวาน เห็นไหมครับ พาเราปาดคีมอลอกออกแล้วนะครับ หัวน้ำหวานนะครับอ๋อนะครับ ยังมีเป็นคีมอลอกมาอีกเลยนะครับนั่น นะครับเห็นไหมครับเเป็นสีเหลืองๆคีมอลอกกันเลยนะครับ โหลกได้นิดเดียวนะครับโหลกได้นิดเดียว เขาทำเรา
พึ่งงามเว้ย
ฮะ
พึ่งง่าย
โอ้น้องหัวน้ำผึ้งไงแต่ว่ายังมีคีมอลอกกันเลยนะครับตาหลัง
ไหน
ใต้ที่เราดำป่านเมื่อกี้ยังมีคลิปยังมีอีก
นี่หรอ นี่หรอ
ใต้เลย อ๋อนั่นแหละ ใต้มาขึ้นมาบนก็ไอ้ใต้นั่นก็มีอีก นะครับ
นี่หรอ
ใต้เลย นั่นแหละ นั่นแหละ ครับคลิปเราแหละเราซูมให้ไอ้นี่เราหย่อลงให้แลพลานเราด้วยนะครับ อันนี้พลานเรากำลัง ตีแบบใจเย็นๆเนี่ยนะครับนะครับ อันนี้แม่เขาก็มาเกาะเดี๋ยว อันนี้กำลังปาดหัวน้ำหวานนะครับ นะครับกำลังปาดหัวน้ำหวานเนี่ยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปรับอ๋อยังมีเลยครับ ผมเข้าไปรับหัวน้ำหวานกันนะครับ <coughs> ควันครับ ผมก็รับหัวน้ำหวานนั้นพลานอยู่บนนะครับ เดี๋ยวดำลงมาเอากระมองดำด้วยนะ ค่อยๆหยอดดีนิด
เดี๋ยวมองโดดแล้วนะ
อ้าววันนี้ผมไปก่อนนะครับนี่หัวน้ำ
ฟ้า นั่น
มีฝานั่นเดี๋ยวเอาฝาก่อนนะครับ
มองลัดไปแล้ว
ไม่ได้ควันยังขึ้นอยู่ครับ เดี๋ยวเข้าไปไล่ชานอกนะครับนพระเราจะโน่นนะครับ เดี๋ยวออกไปนอกก่อนนะครับ เอาไอ้พ้นเหนียวรังเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปแล่นนอกนะครับเดี๋ยวผม เรามาสรุปผลงานกันนะครับ นั่นครับ ในหัวน้ำหวานกันนะครับ สวยงามเลยครับหัวน้ำหวานโอ้โห
กดใส่ถุงในเป๋าน่ะ
นั่นครับ นี่ทีมงานแล้วนะครับ นานครับ นี่ตากล้องนะครับ โอเคครับอย่าลืมนะครับ
เป๋าในจ้ะ ไปยังไปเอา
ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อไม่เช็คสิครับมาไหมครับคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ
ไปดับตรงนี้